สวัสดีครับคำปอย100 เรื่องมวยไทย EP ที่ 734 คลิปนี้พบกับนัดล้างตาแบบคาใจ แสนชัย พี.เค.แสนชัยมวยไทยยิมปะทะกับชาน คานเกโรซีนักชกชาวอิตาลี เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 25 มกราคม 2563 หรือ 2020 ในศึกหยกขาว 45 และ 46 กติกามวยไทยแบบสวมนวม แต่ห้ามใช้ศอกที่เมืองตูริน ประเทศอิตาลี ในพิกัดน้ำหนัก 65 กิโลกรัมกำหนด 3 ยก ยกละ 3 นาที เพื่อไม่เสียเวลาหาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบนไปแบบภาษาไทย สอดแทรกด้วยไทยอีสานเป็นครั้งคราวพร้อมสาระและไร้สาระเชิญสลาลา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอโทษที่ลิ้นอาจจะพันกันไปนิดหนึ่ง อ้าวเป็นยังไงมั่ง มาแล้วภาพมันกระตุกเลยเนี่ยอ้าว ชาน กำลังไหว้ครูอยู่เขาละชาน คานเกโลซี่นักชกชาวอิตาลีอายุ 37 ปี น้ำหนัก 65 กิโลกรัมสูง 172 เซนติเมตรชกมา 45 ครั้ง ชนะ 34 แพ้ 10 เสมอ 1 เขาละ เป็นศิษย์รักของสามารถพยัคฆ์อรุณเหมือนกันนะเนี่ย และสามารถพยัคฆ์อรุณได้ฉายาว่าแสนพยัคฆ์ พนะ
Beyond that, I don't think he's kind of,
<laughs> ส่วนแสนชัยของเรา
you know,
ก็อายุตอนนั้น 39 ปี
I mean, it's what he represents, and I think
ปัจจุบันเท่าไหร่ล่ะ ย่าง
12 years
45 แล้ว
now he figured
น้ำหนัก 65 กิโลกรัมสูง 163 ชกมา 344 ครั้งชนะ 298
Oh, exactly.
แพ้ 41 เสมอ 5 แม่สถิติก่อนหน้าโน้นที่ผมทำก็ทำไมไม่เหมือนกันล่ะนะ
But what I'm saying is body of work is just his legacy. It's compared.
ตอน ไฟแรกที่เจอกันนะนี่ถือว่าไฟหลังตานะเนี่ย ไฟแรกที่เจอกันก็ใน EP ที่ 619 ที่ผมมาลงไปก่อนหน้าโน้น ชกกันในปี 2560 รอมาอีก 3 ปีอยากแก้มือ ทำไงดีได้แสนชัยก็ต้องบินกลับไปที่อิตาลีอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะให้ชาน คานเกโลซี่แก้มือว่าอย่างนั้น เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรแก้ได้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับแสนชัย ผู้ให้คำตอบ แสนชัยนั้นก็ถือว่าเป็นโคตรมวยแห่งสยาม นะเป็นชาวมหาสารคาม พุทธมณฑลอีสานถิ่นฐานอารยธรรม ผ้าไหมล้ำเลอค่า ตักกศิลานครนั่นก็คือคำขวัญของจังหวัดมหาสารคาม การร่ายรำครูด้วยพรมสีหน้าท่ายืนไปทั้งสี่ทิศก็ว่ากันไป นะ วันนี้ คราวที่แล้วไฟที่หนึ่งนั้นก็ อาจารย์ถาวรเอียงอุบลเป็นกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวที แล้วคราวนี้อาจารย์ถาวรไปอีกไหม ลองดูซิว่าใครเป็นกรรมการ ผมก็ลืมดูนะเนี่ย <laughs> อะไรอยู่ตั้งนานคำปอยไม่ได้ดูเลยเหรอโอ้ยแองเกิลอย่างสวยงามครับสีหวานเย็นมาเชียอ๋อไม่ใช่กรรมการฝรั่งว่าอย่างนั้น เอา มาตกลงกติกากันเด้อโน่นนี่นั่นไปเขามุม เอาไม่พูดอะไรเลยเหรอ <laughs> มา พี่เลี้ยงของเราก็บริกรรมคาถามีอะไรก็ว่ากันไปพุทโธนะโมสังโฆ เรามาดูศิลปะการ แม่ไม้มวยไทยสำหรับแสนชัยอย่าไปคิดอะไรมากจะแพ้หรือชนะจะน็อกหรือไม่น็อกก็ดูที่แม่ไม้มวยไทย เพราะเราจะนำไปใช้นั้นก็คือหมัดเท้าเข่าศอก งานนี้แสนชัยจะนำอะไรไปได้ เช่น signature ที่ใช้อยู่ก็หมาดีดกะโหลก เป็นยังไงจะนำไปใช้ได้ไหม ซึ่งปัจจุบันก่อนหน้านั้นก็ห้ามเฉพาะในประเทศไทยแต่ต่างชาติเขานิยมมากอยากจะสักครั้งหนึ่งให้เป็น signature ได้เห็นกับตาแต่ปัจจุบันนี้ม้าดีดกะโหลกก็ใช้ได้แล้วไม่ห้ามแล้วอะ ซอกสัวยกแรกแหกมัน เป็นยังไง นี่คือการชิงแชมป์ หยกขาวนั่นแน่เยี่ยมแมงกีซอน <laughs> ผมให้ใช้ยาเลยสับขาหลอกแบบนี้ ถ้าเป็นฟุตบอลก็ว่ากันอีกอย่างนอนโน่นน่ะถีบหน้าเน็ตละถ้าเป็นตะกร้ออะจระเข้ฟาดหางเด้อ back kick โอ้ยังไงยังไง เอาสิ จะ มวยต่างชาติเนี่ยบอกว่าถ้าต่อยกับแสนชัยนี่แหม คือต้อง พกตำรามา108อ่ะโอ้โหดอกนี้ มีดอกหนึ่งที่ผมทำหน้าปกนะ ในปกคลิปอันนี้ก็เจอจระเข้ฟาดหางไปโดนก้านคอของแสนชัย ดอกนั้นไม่รู้ว่าลงหรือเปล่าก็ติดตามดูก็แล้วกัน แม่อย่างสวยงามก็ให้เกียรติเขามั่งไม่ใช่ว่ามีแต่เราตีเขาได้ <laughs> เททิ้ง ปั่นพื้นขาซี่ฟ้าเจเดซะแล้ว ก็ไม่ธรรมดานะครับสำหรับ ชานคานเกลูซี่ คือยอดมวยอิตาลี เป็นยอดมวยแม่ ถือว่าแชมป์นี่ในอิตาลีก็หลายเส้นอยู่เหมือนกัน วันนี้ก็มาวัดดวงสำหรับ เนี่ยโทรศัพท์อะไรเนี่ยมาดังตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวก็ ขออนุญาตนะครับโยนโทรศัพท์อย่างนี้ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ยเนาะมาดังตอนอะไรตอนนี้ <laughs> โยนไปแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> ก็ดูลีลาการออกแม่ไม้มวยไทยสำหรับแสนชัยต่างชาติที่ชื่นชมฮะ ตำนานที่ยังมีลมหายใจขยับเข้าไปโอ้ <laughs> หลอก ทุกดอกที่ แสนชัยจะออกอาวุธมาเนี่ยแม่ต่างชาติก็มีทั้งเสียงหัวเราะและเสียงปรบมือให้ ลูกหลอกลีลาไม่รู้ว่าจะออกไม้ไหนนะ ดูเหมือนจะต่อยแต่ก็ต้องเตะดูเหมือนจะเตะแต่ต้องต่อยอะไรประมาณนั้น ปักเข้าไป ยังไงแสนชัยนี่แหละตัวขากางเกงขาวนี่แหละถุงเท้าสีแม่หวานเย็นเชียว สีเหลืองเย็นๆนะซอกคอไปทีหนึ่งกรรมการก็หัวเราะไป ยังไง ขยับเข้าหา ไม่ถอยน้ำหนักหรืออะไรเนี่ยเราเสียเปรียบอยู่แล้วส่วนสูงเขา172เรา163 9 เซนติเมตร และบางที่บางนั้นก็ให้ประวัติมานี่แม่165มั่ง ทำไมแสนชัยจะต้อง165 168มั่งเอา163นี่แหละที่ผมเคยพูดมาประจำโอ้โห ถ้าโดนนี่นะ นี่ถีบคืนเลยถีบหน้าเน็ตแล้วก็1-2นั่น <laughs> โอ้ยหลอกต่อย เสียงเคอยู่ข้างล่างนี่ไม่ต้องห่วงครับแสนชัยจะออกอาวุธแต่ละครั้งนี่โอ้โหหลบหลีกดูดิ ปัดปกป้องอะไร หมดยกเสียแล้วไปเสียแล้วหมดยกเสื้อรถโตนี่เหนือกว่าดิเฮ้ามองด้วยสายตาพะนะวะเอา replay เทโอ้โหดอกนี้ การใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยนี่ ชาญนี่ไม่ธรรมดานะครับถือว่าช่ำชอง ในการชกต่อยเพราะว่ามาอยู่เมืองไทยฝึกซ้อมในเมืองไทยก็ยาวนานอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะฉายาได้จากสามารถพยัคฆ์อรุณเนี่ยนักชกหน้าหยกขวัญใจโอ้ย โอกระถีบหน้าเน็ตเลยนะนั่นนั่นนั่น <laughs> โอ้ยหมดยกเนาะเอา ว่ากันไป โอ้ยยกที่สอง ใส่น้อยห่มน้อย ขอโทษทีไม่รักแฟนมวย ไฟไม่ส่องให้ <laughs> มาแบบมืดๆลุ้นกันแบบมืดๆเสื้อรอดมันเหมือดแล้วนะ โอ้ยเฮากับเหมือดคือกันปะนะ <laughs> เพิ่งยกที่สองยังหายใจ ทางหูดังอยู่ทางจมูกอยู่ถ้าอ้าปากเมื่อไหร่ก็เรียกว่าหายใจทางเหงือก <laughs> อ่ะยังไม่เหน็ดยังไม่เหนื่อยอุตส่าห์บินไปให้แก้มือที่อิตาลีจ้ะ <sighs> ร้อนท่านผู้ชมอ้าวเขาเล่นๆเนี่ยบักน้อยๆเนี่ย ใจเขาล่อโดนอะไรไหมล่ะ มาแสนชัยมาเข้ามาเอามาเด้งอีกเอาศอกสัว ยกที่สองครับท่านผู้ชม ก่อนจะชกแสนชัยนี่ต้องเป็น signature อีกอย่างหนึ่งต้องเด้งเชือกก่อน เอาปักเข้าไปทั้งเตะทั้งหมัด ในจังหวะเดียวกันขยับเข้าหาจะสับขาหลอกชานเตะขวาไปทีหนึ่งเอายังยึกยักยึกยัก <laughs> สืบเท้าเข้าหาปัก ไม่เป็นไรว่าไงแสนชัยอัดซ้ายเข้าไปทีหนึ่งแล้วเตะซ้ายมาถึงกันชาญโดนเตะซ้ายไปอีกชาญซ้ายขวาเข้ามาอ้าวพี่ต่อยท้องน้องต่อยหน้าคึกหน้าแล้วยังไงยังไง อุ้ย อายุก็ไล่เลี่ยกันอยู่นะตอนนั้นนะห่างกันอยู่ที่2 ปีเท่านั้นเอง ส่วนชาญนะ37แสนชัย39นะตอนนั้นนะ ห่างกัน2 ปีไม่มีปัญหา ปัจจุบันนี้แสนชัยยังยืนหยัดย่างเข้าปีที่45 ปีย่างเข้าไปแล้วพอเกิดปี 2523 นี่นะเอาสิเอาสิ เป็นยังไงโอ้ย แม่ไม้มวยไทยมีหมัดเท้าเข่าศอก ลองดูที่ว่าเท้านั้นมีอะไรมั่งมีเตะกับทีบหรือไงโอ้โหจระเข้ฟาดหางทีเกี้ยมฟาดหางนี่ back kick ครับอ้าวยังไงยังไงล็อกหักไม่ล้มไม่เป็นไร ขยับว่าหา ปั๊บเข้ามายังไงโอ้ยจะมาล้างตาเหรอล้างตาอย่าคิดล้างตาแต่งานนี้มีเข็มขัดเป็นเดิมพันอ่ะ ยกขาวยังไงยังไงโอ้โห ยกขาวปี45กับ46เป็นยังไง แอนโน ท่าทางเนี่ยแบบไม่ยี่ละแล้วเตะตัดเขาแล้วเดินหนีใช่ <laughs> ไม่สนใจ คือฟอร์มเหนือชั้นไม่รู้ว่าจะออกมาดอกไหนไม่รู้ว่าจะต่อยหรือจะเตะงงนี่นัดที่2แล้วนะเนี่ยเอาสิ3 ปีที่รอคอยสำหรับชาญ ชาญ คานเกรูซี่ไม่เรียกคานเกรูซี่หรอกมันยาวเอาชาญนี่แหละปักเข้าไป อ๋อถีบขวาเข้ามาแสนชัยว่ายังไง ขยับว่าเตะขวาเหมือนกันแล้วก็ออกซ้ายดอกหนึ่งจับขาได้เทไหมไม่เทกรรมการแยกแยกกันยังมา โชคสัว ชาญเดินเข้าหาเป็นยังไงชาญยับขวาไปก่อนยับขวายับซ้ายขวา กอดรัดฟัดเวียงแล้วก็ค่อยซอกคอไปอีกทีหนึ่งซอกหูไป <laughs> เดี๋ยวอ่อนละหวยลอยแรงปักเข้าไป ยืนดูผลงานตัวเอง <laughs> ปักถีบเข้าไปอีกแล้ว ยังไงเดินเข้ามาซ้ายขวา หักหักหักปักหักเข่าตีไม่ได้ก็แยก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  เหนื่อยแทนหมดยกที่สอง เป็นยังไง เพื่อความรวดเร็ว เอา เสื้อรถตัวเหนือก็อยู่แล้วแสนชัยเอ้า ไม่มี replay เหรอนี่ replay ป่ะเนี่ย เอา อัดเข้าไปน่าจะเป็นโยโห ยกที่สามแล้วครับท่านผู้ชมนั่นเฮ้ย เหมือน replay นะเนี่ย ยังไง replay เหรอทำไมมันไม่ภาพช้าล่ะปักปักเข้าไป ดูยากๆหน่อยนะปักปัก replay แน่เลยนั่น คือเขาไม่ทำภาพช้าเลยงงๆอยู่คุณคำปอยนี่ เห็นแต่ขามาเนี่ยบอกยก ลิงโกของเราก็ยกที่3สั้นตัว อะ ไฟมืดๆก็ดูกันแบบมืดๆนี่แหละ ไม่กล้าสาดส่องเห็นแต่งามก้นเนาะสู ใส่กับใส่เป็นแต่สั่ง <laughs> เอา ยกที่3เด้งก่อนยังไม่ได้เด้งเอา ไหวมุมกันเด้อเอาลงข้างล่างพุ่นละ signature ลุกขึ้นมาแล้วเอาลงเร็วๆกรรมการเอ้ยกรรมการไล่พี่เลี้ยงไปเด้งแล้ว มายกสุดท้ายเด้อเอากอดกันซะ เอายกที่3แล้วซอกสัว โอ้ยกรรมการยิ้มสะอุบสะอุย ปักเข้าไปคนละดอก เตะขวาแลกเตะขวาชานยับซ้ายขวาแต่ไม่โดนอะไรโดนแต่อากาศเป็นแผลเวอร์วะอากาศ ขยับเข้าหาซ้ายขวาแสนชัยต่อยท้องต่อยหน้าเอาต่อยหน้าต่อยท้องโอ้ยแลกกับเตะแล้วก็ทีบ แสนชัยว่ายังไงอ้าวคึกไว้ก่อนยู่ไว้ก่อนนั่นแหละหรือผลักไว้นะโอ้ยออกซ้ายดอกนี้ไม่มีอะไรบังยังไงยังไงกะเอาให้ล้มไม่ได้ ไม่เป็นไรเสียการไปนิดหนึ่ง ขยับก็หา ไม่เป็นไรก็ไม่โดนหลบหลีกไว้ใกล้นี่แหละจระเข้ฟาดหาง แต่ฟาดต่ำไปนิดนึงเป็นยังไงเขี่ยเบาๆล้มลงป่องงอง โอ้ดูอาการเนี่ยดูเอาเองกันแล้วพ่อครับ แม่ไม้มวยไทยของเรา หมัดเท้าเข้าศอกแสนชัยเล่นอะไรอ๋อศอกใช้ไม่ได้นี่ ทุกอย่างใช้ได้แต่ห้ามศอกนี่ กลัวโอ้โหดอกนี้จระเข้ สวยงามมาก สวยสวยสวยได้แต่ท่าสวยครับแต่ไม่โดน <laughs> โดนแต่อากาศเป็นแผลเวอร์วะเท่านั้นอากาศเอายังไงแสนชัยก็ยับเข้าไปทุบขี้โพ่ทีหนึ่ง จับขาได้ทุบบ้องหูอีกทีหนึ่ง ว่ายังไงเสียบเข่าไปเฉยๆเนี่ย <laughs> เอาจะโยนเข่าเอาหักเหลี่ยมล้มลงไปกองอ่อยเนาะ <laughs> อยู่ข้างบน ลุกขึ้น ร้อนครับท่านผู้ชม ห้องนี้ไม่ใช่ห้องแอร์ถ้าเปิดแอร์เมื่อไหร่ก็ได้ยินเสียงทันที ดีแล้วไม่มีแอร์เอาร้อนๆนี่แหละยังไงยังไงต่อ เอาล็อก แยกกันยังวะ สู่กลางเวทีขยับเข้าหาคะแนนเป็นรองเหรอยักยักยักโอ้โหใกล้ๆยังไม่โดนเลยอ่ะ หลบหลีกยังไงโอ้ทุ่มลงไป เป็นไงกรรมการเตือนไหมไม่เตือนเอาโซกสัว ขยับเข้าหาอ้าวอาการน่าเป็นห่วง แม่หมายมวยไทยเหลือกินเหลือใช้จริงๆออกดอกไหนทำเป็นธรรมดาดูดิ หักเหลี่ยมธรรมดาเนี่ย อาการเสียอาการ ชกดีต่อยดีขนาดไหนก็ช่างล้มบ่อยๆเนี่ยแม่ภาษีอาการนี่ก็คล้ายๆมันจะหมดไปด้วยอ่ะอะ ยังไงลูกกันลูก ฮะ จะหมดยกนี่ปลายยกที่3แล้วนี่ ใช่ไหม ประมาณนั้น หักเหลี่ยมไม่ลงยังไง ถ้ามีศอกได้นี่ก็คงจะมันโอ้โหดอกนี้นี่ดอกนี้แหละที่ผมเอาลงปก แง่ก้านคอเลยอ่ะ โดนไม่เต็มเลยพี่แสนชัยโดนไปกี่ หนึบเลยแหละคอเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวภาพรีเพลย์แล้วจะมีมุมอื่นให้ดูอ้าวหมดยกแล้วนี่ มั่นใจแล้ว เป็นยังไง <sighs> มาลุ้นกันต่อครับนี่คือการแก้มือล้างตาของชาญ นะฮะ ครั้งแรกก็ไปต่อยที่อิตาลีครั้งที่สองก็เชิญไปอีกครั้งหนึ่ง ไปล้างตากันที่โน่นโน่นไงเข็มขัดเป็นรางวัลนี่เดี๋ยวรีเพลย์ภาพที่ จระเข้ฟาดหางโดนก้านคอทำไมไม่ลงโดนแบบไหนปักเข้าไป หงายท้องเลยปักยังไง โอ้ยหลบได้โอ้ยทำทีเหมือนจะต่อย โอ้ยนี่เสียบเขาเอาทุ่มหน่อยขอทุ่มหน่อย ดอกไหนดอกไหนจระเข้นี่ไงดอกนี้นี่เองเททิ้งไปเลย <laughs> โอ้อะ กรรมการผู้ชี้ขาด บนเวทีแต่เพียงผู้เดียวแล้วก็มี พิธีกรบนเวทีไม่มีใครแย่งไมค์
And after the full three rounds, we now go to the judges' scorecards. And the judges have reached a unanimous decision in favour of your winner and the new YOKKAO Diamond Belt champion. In the red corner, Saenchai PK.
ตามระเบียบครับแสนชัยชนะคะแนนแล้วก็ มี รางวัลนั้นก็คือเข็มขัดโอ้นี่นะครับเป็นศิลปะมวยไทยอย่างเดียวนะครับ รุ่นน้องก้มกราบ ซึ่งไม่มีในกติกายกขาว คาดเข็มขัดกันตามระเบียบ ผู้ชนะคงจะ ไร้ปัญหาแล้วอายุเราก็มากแล้วแต่ละคนคงไม่มาครั้งที่3นะ ประกาศชัยชนะ สู่ดินแดนของอิตาลีอีกครั้งหนึ่ง มีรักแฟนมวยก็ได้นั่นเห็นไหมโทรศัพท์โยนไปไกลก็มาแป่งแป้งแป้งอยู่ โอเคตามนั้นนะครับท่านผู้ชม ขอขอบคุณจากคำปอย100 เรื่อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ รวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัด สวัสดีครับ